สวัสดีครับ ผมนายปารเมศ เลิศรัศมีสุวรรณ มาจาก ชุมชนคุณธรรม บ้านวัดตาลเหนือ ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง และในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม ไปเที่ยวชมในโครงการ ชุมชนยลวิถี ว่าที่นี่ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย อย่างชุมชนคุณธรรมบ้านวัดตาลเหนือ หมู่ที่สองตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ชุมชนคุณธรรมต้นแบบในด้านเสน่ห์ดินเหนียวปั้น สู่งานหัตถศิลป์บ้านทรงไทยจำลอง มีต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่เป็นมรดกสืบทอดที่สะสมความรู้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ที่งดงามกว่า สี่สิบ ปี ที่มีชื่อของบ้านวัดตาลเหนือ เป็นที่ขนานนามถึงงานหัตถศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ งดงามอ่อนช้อย และปราณีต ไม่ว่าจะเป็นงานดินเหนียวปั้นตุ๊กตาชาววัง ที่จำลองวิถีชีวิตไทย การละเล่นไทย ผ่านตุ๊กตาดินเหนียวแต้มสีสัน สวยงาม หรือแม้กระทั่ง งานไม้สักทองจำลองเป็นบ้านทรงไทย ไปจนถึงการทำก้านธูปจากไม้ไผ่สีสุก ชมการปั้นตุ๊กตามวยคาดเชือก และการทำมีดตามใจฝัน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงอัตลักษณ์ของชุมชนวัดบ้านตาลเหนือได้เป็นอย่างดี ดังวิสัยทัศน์ของชุมชนที่ว่า บ้านวัดตาลเหนือ หมู่บ้านน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรมบ้านวัดตาลเหนือ เป็นชุมชนที่ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน รวมพลังหล่อหลอม เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการพัฒนาชุมชน คุณธรรมบ้านวัดตาลเหนือ จนเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก่อเกิดแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเยี่ยมชม ทั้งประเพณี วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ศูนย์รวมจิตใจของบ้านวัดตาลเหนือ คือวัดท่าสุทธาวาส ที่รวมกิจกรรมทั้ง หก หมู่บ้าน โดยเฉพาะประเพณีโบราณ อย่างเกาะพระทรายน้ำไหล ที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี การละเล่นเพลงพื้นบ้าน โดยถ่ายทอดองค์ความรู้เพลงพื้นบ้าน มาจากพ่อเพลงครูมังกร โดยประสานพลังกับหน่วยงานทุกระดับชั้น
พระอุโบสถวัดท่าสุทธาวาสครับ ซึ่งที่นี่จะมีจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพเล่าเรื่องราวของพระมหาชนก เรื่องราวของจังหวัดอ่างทอง และพระมหากรุณาธิคุณของทุกพระองค์ที่มีต่อประสงค์นิกรของตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแห่งนี้ครับ
หนึ่งครับพระประธานที่เห็นตรงหน้านะครับคือหลวงพ่อยิ้ม ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำพระธาตุสุทธาวาสนะครับท่านสร้างจากหินทรายแดงลงรักปิดทองโบสถ์สร้างตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ สองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า นะครับอยุธยาตอนกลางนะครับมีเมตตาทางเรื่องการศึกษาการงานนะครับและเก็บไข้ได้ป่วยนะครับช่วยเรื่องนี้ได้เลยครับภาพสำคัญคือภาพที่กรมสมเด็จพระเทพทรงวาดประทับวาดฝีมือไว้นะครับปริศนาต้นมะม่วงในเรื่องมหาชนกนะครับมะม่วงสี่ผลนี่ที่กรมสมเด็จพระเทพวาดไว้ ที่ระลึกแก่ประชาชนทั่วไปเลยครับ
แล้วที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรส เพราะเนื่องจากว่าณที่แห่งนี้เป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังบ้านป่าโมกด้วยครับ
นอกจากนั้นยังมีจุดที่น่าสนใจอยู่ด้านข้างของพระอุโบสถ เป็นพระตำหนักที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จประทับพักอริยาบถเมื่อเสด็จเยี่ยมประชาชนที่ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแห่งนี้ และยังมีด้านซ้ายมือของพระอุโบสถที่เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสครบรอบ สี่สิบแปด พรรษาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระมหาเจดีย์แห่งนี้มีความสวยงามโดดเด่น
ถ้ามาที่ตำบลบางเสด็จจะได้พบกับสวนตุ๊กตาชาววังนะครับ แล้วก็เดินใต้มาก็จะมาพบกับตุ๊กตามวยไทยคาดเชือกครับ คือถ้าได้มาพบก็จะได้พบกับถ้าแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยนะครับ ตามตำราของวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับผม ก็คือเราจะคัดลอกมาจากในหนังสือ นะครับ เพื่อถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ได้ศึกษาครับผม เชิญนักท่องเที่ยวมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย หรือซีพอตของจังหวัดอ่างทอง คือตุ๊กตามวยไทยคาดเชือกโบราณได้ที่นี่เลยนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงมีดของผมนะครับ ชื่อว่าโรงมีดตามใจฝัน ครับ สำหรับที่เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านที่มาเยือนที่เนี่ยนะครับ ท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับมีดนะครับ ในขั้นตอนการชุบแข็ง แบบใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ การขึ้นรูปอะไรต่างๆ ที่เรียกว่าวิถีของช่างโบราณเนี่ยก็จะเห็นที่นี่ครับ เราจะขึ้นรูปแบบนั้นครับ ให้ทุกท่านที่มาได้ดู
ในส่วนนี้นะคะเราจะเน้นการปลูกกล้วยมะนาวโห่ปลูกมะกรูดนะคะเพื่อที่จะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะแล้วก็บริหารจัดการโดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจที่จะมาเที่ยวชม ในสวนแห่งนี้นะคะทางสวนยินดีต้อนรับค่ะ
เราจะแวะพักทานอาหารอร่อยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพี่แป๊วเลิศรสนะครับ จะมีทั้งอาหารตามสั่ง มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเมนูครับ รับรองความอร่อยอย่างแน่นอน ซึ่งร้านพี่แป๊วนะครับจะอยู่บริเวณปากทางเข้าของโรงเรียนวัดสาแก้วครับ หรือจะแวะพักดื่มกาแฟและเครื่องดื่มอร่อยๆกันได้นะครับที่ร้านกาแฟเมืองกระบี่ครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับที่เน้นเมล็ดกาแฟโรบัสต้าจากจังหวัดกระบี่ที่อากาศดีดินดีทำให้รสชาติของกาแฟที่ชงออกมาอร่อยเข้มข้นจนต้องติดใจกลับมาอีกแน่นอนครับ
ชื่อแพตะเอสองนะคะ อยู่ที่ สองพัน ค่ะ สองพัน ต่อหนึ่งคืน พักได้ที่ ห้า คนค่ะ ส่วนเคินก็คือคนละ สองร้อย บาท ก็มีสถานที่ตกปลา มีเล่นน้ำได้ ก็อยากเชิญเชิญเชิญมาชมบรรยากาศของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แพตะเอสองค่ะ
ก่อนกลับเลือกซื้อของฝากของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นหมี่กรอบทรงเสวย ปลาทับทิมนึ่งมะนาว ข้าวเกรียบปลาทับทิม กล้วยเบรกแตก น้ำอัญชันมะนาว ชุมชนคุณธรรมบ้านวัดตาลเหนือ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจ ที่จะมาท่องเที่ยว เยี่ยมชม สัมผัสกับความเป็นอยู่ของชุมชน มาศึกษาเรียนรู้ถึงด้านวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญ ความสามัคคีของคนในชุมชน ที่เป็นแรงขับเคลื่อนด้วยพลังบวร
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดให้ทราบว่าแหล่งชุมชนของบ้านวัดตาลเหนือนี้เป็นชุมชนที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในด้านศิลปะวัฒนธรรม โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มาส่งเสริมทางด้านนี้ไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว
สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ นายนาวีสุปันนี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า หรือนางสาวพัชรีโชติช่วง ปราชญ์ชาวบ้าน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เจ็ด ศูนย์
และทั้งหมดนี้คือแหล่งท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรม บ้านวัดตาลเหนือ ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี